เดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบกันนะ
ครับ1 โลครับ ไม่เอาอะไรดีครับ
ต้องตกจังหน่อยก่อน <laughs> หัวกระเซิงกระเซิง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูทุกคนค่ะพอกันอีแล้วกับอีหล่าหมอนกิ่ว <laughs> จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ทักทายกันอยู่หน้าบ้าน พอดีเมื่อกี้พาพี่น้องไปจ่ายตลาดมา <laughs> พาไปซื้อวัตถุดิบมื้อนี้ก็สิมาทำตามคอมเมนต์น้องคนหนึงบอกว่าเย้หนูอยากได้กุ้งแช่น้ำปลาแบบที่เจ้ากินอยู่ทงหน้ามื้อนั้นแหม <laughs> สีงามงามหนูอยากได้แบบนี้ว่าซั่นพอดีก็สิว่างแล้วก็สิมาจัดให้น้องเขาเด้อค่ะมื้อนี้เป็นวันหยุดพอดีเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนวิธีทำในบ้านในครัวเลยนะจ้า วัตถุดิบหลักค่ะกุ้ง กุ้งมื้อนี้ซื้อมา2ไซส์อันนี้ไซส์ใหญ่ ไซส์นี้โลละ290อันนี้100ค่ะ อันนี้กุ้งไซส์ที่2ค่ะ อันไซส์นี่เฮ็ดกุ้งใส่น้ำปลาแซ่บนี่ อันนี้ไซส์220ซื้อมา100คือกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดแล้วก็เบิ่งขั้นตอนไปพร้อมๆกับอีหล่าหมอนกิ่วเลยเด้อจ้า ขั้นตอนแรกจัดการกับกุ้งก่อนพี่น้องมา เด็ดหัวก่อนเลย ก็เอาเปียกออก เฮ็ดจั่งซี้ ผ่าหลัง เพราะว่าเฮ็ดกุ้งดองน้ำปลามันจั่งค่อยสิเข้าเนื้อ ผ่าเลิกๆเลย ผ่าหลัง ได้กุ้งแล้วเอาไปล้างก่อนเด้อ ล้างขี้ออกให้หมดเลย ขยำเกลือต่อเลยเด้อ ใส่เกลือแกงบ้านเฮานี่แหละ เอาความคาวเอาความเมือกมันออก ใส่เกลือลงไปได้หลาย เศร้า สิใส่สองมือเศร้าหรือสิเอามือเดียวเศร้าก็ได้ <laughs> ก็เอาไปจนว่าคิดว่าเหมือกมันความข้าวความหยังมันเบิด จนว่าเกลือละลายเบิดค่ะ ขยำจนได้ที่เราล้างเด้อพี่น้องเด้อ ล้างค่ะ เทลงไป เอาติดนอกโซดานี่ใส่โซดานอกเลย ขาดลงไปเลย โปะน้ำแข็งลงไปเลยค่ะ แบบนี้แหละสุดยอดของความกรอบเด้งแล้วก็บ่คาว แล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซเด้อพี่น้องเด้อประมาณ5 นาทีก็พอค่ะให้มันเสร็จโต ขณะที่รอกุ้งให้พี่น้องมาเตรียมตำน้ำจิ้มไว้ก่อนเด้อเพื่อสิบ่เป็นการเสียเวลา มีกระเทียมจีนกระเทียมไทยแล้วก็รากผักชี อันนี้เขาจะเอาไปสับในเครื่องสับก่อนหลังจากนั้นจังค่อยสิเอามาตำคันสับอย่างเดียวมันสิบ่หอมแหมพี่น้อง ใส่บักพริกแดงแค่4หน่วย ใส่พริกขี้หนูสวน นี่ค่ะ ทำนี่ก็เอาไปสับก่อน นี่ค่ะ มาเทใส่โคกเพื่อสิตำแล้วก็ปรุงเครื่อง เพราะว่าคันเฮาสับมันบ่หอมคือตำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสับมันเพื่อความละเอียดมากๆกว่าเดิมแค่นั้น <laughs> มักใส่แรงงานมักใส่กล้ามแขนนี่ ตำจักหน่อยก่อน ตอนตำค่ะโยมเกลี่ยลงไปหยิบมือหนึ่งค่ะหยิบมือหนึ่งบ่ต้องย่านเข้มเด้อหยิบลงไปเลย วันนี้ตอนปรุงให้ปรุงในโคกเลยมันจังแซ่บ แล้วสิมีวิธีการปรุง น้ำจิ้มแบบสุดแซ่บ สุดแซ่บแซ่บสุด <laughs> บีบมะนาวลงไปเลย1 ลูกเต็มเต็ม ตามด้วยน้ำปลาค่ะ1 ช้อนไปเลย เขย่าใส่กันอีกแล้ว <laughs> น้ำตาลเคี่ยวต้มไว้แล้วค่ะใส่ลงไปเลยอันนี้สูตรแซ่บ2 ช้อนไปเลย เมนูอีหล่าหมอนกิ่วขาดบ่ได้คือแนวนัว ใส่ลงไป ข้นมานี่ นักค่ะนักนี่ค่ะอีหล่าหมอนกิ่วสิเทใส่ถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ เรามาเริ่มดองกุ้งกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายใส่เป็นน้ำตาลเคี่ยวที่ต้มไว้ เฮาบ่ต้องไปเคี่ยวอีกเฮาบ่ต้องไปตั้งไฟอีก ง่ายๆเลย ในส่วนผสมของน้ำตาลเคี่ยวมันสิมีน้ำตาลบักพร้าวน้ำตาลทรายแล้วก็มีน้ำกระเทียมดอง เกลือ น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาเด้อ น้ำปลานี่ใส่ลงไปเลย3ช้อน ตามด้วยน้ำต้มสุกเด้อค่ะ3ช้อน บัดนี้เราแต่งสีมันด้วยน้ำปลาแดกถ้าผู้ใดบ่ใส่น้ำปลาแดก บ่กินปลาแดกก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะแต่อันนี้ มันสิเพิ่มความหอมและความกลมกล่อมนี่น้ำปลาแดกที่หลังมันกิ้วต้มเองน้ำปลาแดกอย่าใส่หลาย ช้อนครึ่ง สูตรนี้ยังแซ่บเด้บอกให้ <laughs> ผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ใส่แต่น้ำปลาจบที่โพสเสียใส่น้ำปลาเด้อบ่ต้องเติมปลาแดกใส่ส่ำนั่นล่ะ ความแตกต่างมัน ก็โรยกระเทียมที่เราหั่นไว้ใส่เพื่อดับความคาวแล้วก็หอม นี่ส่ำนี้ก็เป็นอัน <laughs> โอ้ยบ่ผิดบ่ถูกส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วการดองกุ้งค่ะ บัดนี้ถิ่มไว้ประมาณ15นาทีในช่องธรรมดาหรือช่องฟรีซก็ได้ นี่ค่ะ มันก็สิออกมาแบบเซตโตแล้วก็เด้งๆนี่จ้ะมาเบิ่งพี่น้อง นี่สีมันสิเป็นฉ่ำๆจังสีเลยจ้า วันนี้สิมาจัดจานงามๆสู่เบิ่งเด้อจ้าตัดภาพไปหาหม่องจัดจานงามๆเด้อพี่น้องเด้อ ชิมลงไป ลาบหลายๆจังแซ่บ เข้าปากลมบ่น้อคำนี้ ทั้งนัว ทั้งหวาน รสกลมกล่อมมาก พี่น้อง ลองกินแบบว่าใส่ผักจุ่มน้ำจิ้มไปเลย กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็สุดยอดเลยเดะเนี่ย อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้ ครอบครัวกิน แซ่บ แซ่บอีหลี จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอีหล่าหมอนกิ่วด้วยจ้าถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของอีหล่าหมอนกิ่วแน่เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงวัดสุขผู้สุขคนค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ